ไหนๆเราก็อยู่ที่นี่เราก็ใช้ให้มันคุ้มก่อน เพราะว่าสิ้นปีเราอาจจะได้ย้ายไปอยู่สำนักงานใหม่นะครับ เราก็เลยไม่อยากไปเช่าที่อื่น สวัสดี FC ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเขาเรียกว่าประชุมแล้วก็ปฐมนิเทศหลายๆอย่างด้วยรูปแบบเต็มๆทุกแผนกนะครับ พี่น้อง มื้อนี้กับมาทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่สาวๆสวยก็จะแปลกหน้าแปลกตาในวันนี้มาเพิ่มเติมประจำนักดนตรีก็อยากเห็นหน้ามานานแล้วถามหาตั้งนาน ใช่ไหมฮะ คนสุดท้าย <laughs> อันนี้ครบหรือยังขาดใครไหม จะได้พูดทีเดียว ศิลปินโตเกียวครบบอลวก เหลือซีแกม ซีแกมไปโรงเรียนบอก
ไม่ค่ะน้องบอกว่ารถไปน้องเรียกรถไปรับน้อง
มันจะมาแล้ว
เหมือนซีแกมกำลังจะเปิดประตูหรือเปล่า แท้แดน
แมนบอก
โอ้ <laughs> ก็เพียงสั้น พี่โตโน่เพียงสั้น
ลากโซฟาไหวไหม
เออครับขาพลิกบอก แอร์มันต่ำไปหรือเปล่าพี่หนุ่มมันต้องเปิดสัก19 20ถ้ามันต่ำไปมันจะไม่เย็น แอร์ถ้าเราเปิดต่ำมากนะมันจะไม่เย็น FC เราเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพันกว่าท่านทีมงานเราแชร์เด้อ FC จะได้มาฟังด้วยว่าปีนี้แนวทางนะครับของการทำงานบริษัทโตเกียวมิวสิกหรือ <coughs> วงคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกของเราจะมีอะไรบ้างวันนี้ก็มาทั้งศิลปินใหม่แล้วก็นักแสดงใหม่แดนเซอร์ใหม่ปีนี้เรามีทีมงานเยอะมากขึ้นนะครับเกือบจะ100ชีวิตเลยก็ว่าได้ นะครับ ก็เดี๋ยวอันดับแรกก็สวัสดี FC แล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับทั้งทีมอาจารย์น้องดนตรีทีม เวทีเครื่องเสียงนะครับจอ LED แล้วก็อาจารย์ด่วนด้วยนะครับอุ้ยวันนี้เห็นหน้าอาจารย์ด่วนด้วย <laughs> นึกว่าจะไม่เห็นหน้า แล้วก็ FC ทุกท่านทางบ้านด้วยวันนี้ทุลักทุเลไลฟ์สตูดิโอนะครับจากน้องนิกกี้น้องเบนซ์ นะครับใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ FC จะได้ฟังแล้วก็รับรู้ไปถึงการประชุมที่เราสามารถให้รู้ได้นะครับมันก็จะมีบางส่วนที่เราจะต้องประชุมแบบว่าหลังจากไลฟ์สดจบก็จะมีนะครับ โอเคภาพรวมปีที่ผ่านมา1ปีนะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเราก็ ไม่อย่างละนาตี ไม่อย่างล่ะ อ๋อ ภาพรวมของเราปีหนึ่งที่ผ่านมานะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ก่อกำเนิดจากการนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับที่ EP 1ใครได้อยู่ใน EP 1บ้างในนี้มีไหม มีกี่คน 2 3 คน 4 คน ครับ EP 1เราก็เริ่มจากกลุ่มปิดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก่อกำเนิดมาจากโซเชียลออนไลน์นะครับไม่ได้เกิดมาจาก ผลงานเพลงที่โด่งดังมากมายแต่ก็โด่งดังอยู่ครับผลงานเพลงฮอยใจบ้างไฟแสนแล้วก็หลากหลายผลงานเพลงน้องซีแกมเพลงพบรักที่แม่กลองนะครับแล้วก็เลยย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นก็เลยก่อกำเนิดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่นี่นะครับก็มีกลุ่มปิดมาเรื่อยๆจนเริ่มออกงาน แล้วเราก็เลยมีคนมาจ้างซึ่งสมัยก่อนมีนักร้องไม่กี่คนนักร้องเราก็มีแค่ซีชินจังน้องน้ำตาลเพลงอะไรนะแม่แซม น้ำตาลร้องอะไรนั้น น้ำตาลร้องเพลงนั้นน้องก้องวายุแล้วก็มีไม่กี่คนอีกใคร ลีโอซีแกรม นะครับแล้วก็น้องโกกิก็มาลองช่วยอยู่ช่วงแรกนะครับผมซึ่งก็เริ่มจากตรงนั้นรับงาน2ชั่วโมงสมัยก่อนแดนเซอร์เราก็ใช้แดนเซอร์แบบชั่วคราวมาสม่ำเสมอลุ้นแต่ละวันว่าจะเจอ มลึกกึกไหมหรืออะไรแบบไหนหรือจะไงมันแต่ว่าก็ดีทุกงานมาด้วยเราก็รอดมาได้ทุกงานนะครับ จนเรามีดนตรีประจำนะครับสมัยก่อนก็มี1ทีมซึ่งทีมนั้นก็เป็นทีมสโนแบนนะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายไปตามประสาปีพศนะครับจนตอนนี้มาอยู่ที่เทมโปแบนนะครับซึ่ง รับงาน2ชั่วโมงมาก่อนเราไม่เคยทำเวทีใหญ่มาก่อนซึ่งเวทีใหญ่เกิดจาก เจ้าภาพเรียกร้องว่า2ชั่วโมงเขาดูไม่เต็มอิ่มแล้วก็บางคน บางวัดก็อยากได้เวทีใหญ่เราก็เลยก่อกำเนิดทำเวทีใหญ่ขึ้นมาเป็นโตเกียวลัมซิ่งซึ่งโตเกียวลัมซิ่งก็เจ๊งไปไม่ประสบความสำเร็จนะครับเปลี่ยนจากโตเกียวลัมซิ่งมาเป็นโตเกียวคอนเสิร์ตวงใหญ่ก็ถือว่าคนให้การสนใจเป็นอย่างมากในปีที่ผ่านมาแต่เราจับจูดด้วย production ด้วยต่างๆเราก็เข้าใจว่าเรารีบในการทำภายในหนึ่งฤดูกาลซึ่งมันเราทำแบบจับจูดทุกอย่างมันก็เลยออกมาบอเต็มร้อยปันไดซึ่งปีนี้เราก็จะฟอร์มให้มันเต็มที่เต็มร้อยมีการซ้อมที่ทุ่มเทมากขึ้นใน1ปีที่ผ่านมานะครับผมไม่ว่าจะเป็น2ชั่วโมงที่เรายังบางทีเราอาจจะเรียกใช้คำว่า จับฉ่ายอยู่เพราะเราก็รีบด้วยเนื่องด้วยงานเรามันเยอะอันนี้เราก็ต้องยอมรับตัวเองอยู่ว่า ผลงานเราโดดเด่นดูอยู่พอสมควรแต่บางอย่างเราก็ ทำแบบรีบๆมันก็เลยไม่เต็มร้อย นะครับในทุกๆฝ่ายด้วยความรีบด้วยความต้องทันกระแส อะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้เราก็จะไปด้วยความใจเย็นๆแบบมีมาตรฐานแล้วก็ ด้วยการวางแผนมากขึ้นเนาะ เป็น step step มากขึ้นแล้วคนเราก็เยอะมากขึ้น ภาพไปบุญเลยให้มันอะไร นะครับ ภาพรวม1ปีผ่านมาก็ถือว่าโอเคครับงานเรา เดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเดือนที่พีคมากๆนะครับวันละ3งาน2งานวิ่งจนแบบว่าน้ำไม่ได้อาบก็มีนะครับซึ่งปีนี้เราก็มีแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับในหลายๆเดือนที่ช่วงหน้างานก็จะบางทีก็อาจไม่ได้อาบน้ำบางทีก็อาจจะได้ ไปเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปีที่ 2 ของเรานะครับ เราใช้คำว่าโตเกียวมิวสิกปี2นะครับ ของเราเป็นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่ ต้อง <coughs> ทำความเข้าใจก่อนว่า เราเป็นค่ายเพลงมาแต่ต้นกำเนิด เราไม่ใช่วงดนตรีนะครับ แต่เราผันจากค่ายเพลง เพื่อที่จะให้บุคลากรในค่ายมีงานทำในระหว่างที่เป็นศิลปินเดี่ยวก่อนจะส่งออก ตอนนี้ศิลปินของเรายังส่งออกได้ไม่เต็มปากเต็มคำสักคน อันนี้ต้องยอมรับตรงนี้ก่อน เป็นอย่างบอสคือภาพเหตุวงดนตรี เพราะว่าพวกเธอบ่มีความสามารถในการออกงานเดียวใด ค่ายเพลงเหมือนค่ายยักษ์ใหญ่เขาส่งออกศิลปิน เพลงดังเพลงดังเพลงดัง ค่ายมีหน้าที่ นั่งอยู่บริษัทแล้วก็ส่งศิลปินออกไปทำงาน แต่ศิลปินเราด้วยความว่ายังเป็น generation แบบวัยรุ่น ยังเป็นนักศึกษายังเป็นนักเรียนอยู่ ซึ่งบางคนก็ หยุดเรียนเพื่อจะมาเป็นตกทำค่ายเพลง แต่ค่ายเพลงเรายังส่งออกไม่ได้ เราจึงมีวงดนตรีตรงนี้เพื่อที่จะหล่อเลี้ยงให้ค่ายเพลง พาทุกคนมีอาชีพในระหว่างนี้เหมือนการฝึกฝนนะครับในอนาคตอาจจะแยกไปเป็นศิลปินเดี่ยวโด่งดังขึ้นมา อันนั้นก็เป็นความสามารถของบุคคลไปแต่ละคน แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อเรายังส่งออกใครไม่ได้ เราต้องขายความเป็นองค์ประกอบ ความเป็นวงดนตรี ความเป็น องค์กร ความเป็นภาพรวมนะครับไม่ได้ขายใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราก็จะเป็นแบบนี้อยู่ ซึ่งวันนี้ถ้าใครโด่งดังไปแล้วมีผลงานเพลงอย่างเช่นปีนี้ชอปเปอร์ก็ออกไปแล้ว ไปอยู่ใน part ของตัวเองก็คือไม่ได้ร่วมวงดนตรีแล้วนะครับอาร์ตแม็กอะไรเงี้ยก็ออกไปอยู่ใน part ของตัวเองแล้ว ซึ่งยังเหลืออยู่ ในวงดนตรีที่เราทำอยู่ ก็ใครยังบางคนก็อาจจะมี FC เยอะกว่าที่ออกไปก็ได้ซ้ำแต่เขายังอยู่เพราะว่าเขาพึงพอใจในตรงนี้ เงินรายได้ชื่อเสียงพึงพอใจแล้ว ก็อยู่ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ ออกแค่ 3 คน นะครับ ไม่มีใครออกเพิ่มเติมนอกจากนี้นักร้องไม่มีใครออกเนาะ final แล้วนะครับ หลังจากวันนี้ไม่มีการให้ใครออกแล้วนะครับ เพราะเราต้องซ้อมแล้ว ถ้าใครอยู่ต้องอยู่ยาวแล้วต้องสู้แล้วนะครับ หน้าที่นั่งตรงนี้คือต้องอยู่ยาวแล้ว เพราะว่าหลังจากนี้เราก็จะมีการทำเรื่องเอกสารในเรื่องการทำงานด้วย เพื่อรัดกุมในเรื่องข้อตกลงต่างๆ ว่า เมื่อว่าเห็นงาน 30 งานใจออกกลางขั้นเนี่ยไม่ได้ ถือว่าคุณทิ้งงานเรานะครับ ต้องเห็นใจเพื่อนร่วมงานอาจารย์นักดนตรีที่ซ้อมหนักเพื่อเรานักแดนเซอร์ออกกลางคันอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดจะไม่พร้อมในการออกงานอะไรเงี้ยก็ต้องรีบแจ้งนะครับเพื่อการซ้อมแสงสีเสียงปีนี้เวทีแสงสีเสียงสคริปต์การแสดงต่างๆ เรา ทุ่มทุนมากๆนะครับ จะเป็นภาพใหม่ มิติใหม่มากๆของการแสดงในปีนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวให้เรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าเรามีใครกันบ้าง ซึ่งวันนี้หน้าใหม่เยอะเลย